สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ราชามังกรแสงสู้อันโยได้นำวิญญาณธาตุแสงมาเพื่อที่จะใช้ในการต่อสู้และมังกรปีศาจแห่งความมืดก็ได้นำลูกปัดแห่งหายนะมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ด้วยในครั้งนี้สู้อันโยและหลี่เจ้าเผิงน่าจะได้พบกันในรอบถัดไป ถ้าเจ้าสู้ไม่ได้ก็แค่ยอมรับความพ่ายแพ้ เจ้ามีชัยชนะอยู่มากมายแล้ว ค่อยหาโอกาสในภายหลังก็ได้ นิงเฉินเหนียนพูด ถังซานยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าการต่อสู้ในภายหลังมันจะง่ายได้อย่างไร นัดหน้าข้าก็เจอท่าน แล้วก็มีราชาหลี่หยางอีกด้วย ซึ่งจัดการไม่ง่ายเลย ข้าจะทำมันให้ดีที่สุดในนัดนี้ ฝั่งผู้เข้าแข่งขันชายนอกจากถังซานแล้ว มีเพียงราชาหลี่หยางเท่านั้นที่ผ่านเข้ารอบ8คนสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณ ใน3เกมก่อนหน้านี้ เขาชนะ1ครั้งและแพ้2ครั้ง ผลงานไม่ค่อยดีนัก สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดคือร่างอมตะทองคำที่พวกเขาประมูลได้ไม่ได้ถูกนำมาใช้ และด้วยเหตุผลบางประการ เขาจึงพ่ายแพ้ให้กับหลี่เจ้าเผิงและหนิงเฉินเหนียนตามลำดับ แต่ทว่าก็ระวังไว้ด้วยไข่มุกแห่งหายนะนั้นยากต่อการจัดการจริงๆ และมันก็มีผลกระทบมหาศาล หนิงเฉินเหนียนเตือนอีกครั้ง ในเวลานี้สถานที่จัดการแข่งขันก็เต็มแล้วและจักรพรรดิก็เสด็จมาทีละคนในฐานะผู้เข้าแข่งขันชาย ถังซานมีคะแนนสูงสุดในครึ่งบน และวันนี้เขากำลังจะลงเล่นในแมตช์แรกกับผู้เข้าแข่งขันที่มีคะแนนสูงสุดในครึ่งล่าง ดังนั้นเขาจึงไม่กลับไปที่ห้องรับรองและรออย่างเงียบๆอยู่ข้างนอก ในเวลานี้เหมยกงจือก็มาถึงแล้ว เธอเป็นคนสุดท้ายในบรรดาผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดที่มาถึงในวันนี้ วันนี้คู่ต่อสู้ของเธอยังแข็งแกร่งมาก และเธอก็ได้อันดับหนึ่งในครึ่งล่างของฝั่งผู้เข้าแข่งขันหญิง ในศึกวันนี้ตามสถานการณ์ปกติ เป็นไปได้ที่การคาดเดาผู้เข้าแข่งขันอันดับที่1ที่มีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบต่อไปมากที่สุดในกลุ่มล่วงหน้าได้ แต่ทว่าตอนนี้ไม่มีใครมองในแง่ดีว่าถังซานจะสามารถได้อันดับที่1ของกลุ่มได้ แม้ว่าเขาจะชนะไปแล้ว5ครั้ง แต่เขาจะเผชิญหน้ากับผู้ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากมายได้อย่างไร ในเมื่อเขาไม่สามารถใช้มังกรที่ดุร้ายได้ แต่ทว่าด้วยชัยชนะ 5 เกม ถือเป็นโอกาสที่จะเข้าสู่ 3 อันดับแรกได้แล้ว การแข่งขันแบบพบกันหมดจะเข้าสู่รอบที่ 2 ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในเกมแรกผู้เข้าแข่งขันชายที่มีคะแนนสูงสุดจะต่อสู้กัน เอาละผู้เข้าแข่งขันทั้งสองลงสนามได้ เสียงของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ดังมา ภายใต้ความสนใจของทุกคนถังซานกระโดดขึ้นและลงสู่สนามการแข่งขันชั่วขณะหนึ่ง เสียงเชียร์ของนักรบอเมทิสดังกึกก้องไปทั่วทั้งสถานที่จัดงาน แม้ว่าหลีเจ้าเผิง ราชามังกรแห่งความมืดจะมีสิ่งประดิษฐ์ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เช่น ไข่มุกแห่งหายนะ แต่ในแง่ของชื่อเสียงและการสนับสนุน เขาก็แย่กว่าถังซานมาก เนื่องจากถังซานไม่สามารถใช้มังกรดุร้ายได้ จึงก่อให้เกิดการโต้เถียงในที่สาธารณะมากมาย ภายใต้สถานการณ์ที่กดดันอย่างหนักของราชสำนักทำให้ความคิดเห็นของสาธารณชนนี้ จึงถูกกดลงอย่างไม่เต็มใจ แต่ไม่ว่าจะถูกกดดันมากเพียงใด ความไม่พอใจของผู้ชมก็ยังคงมีอยู่เสมอ ไม่ว่าจักรพรรดิจะมีพละกำลังมากเพียงใดก็ตาม แต่ดังที่กล่าวกันว่ากฎไม่โทษสาธารณชน การกดดันนั้นไม่ดีสำหรับใครเลยในเวลานี้ เสียงเชียร์จากผู้ชมถึงถังซานทุกครั้ง รู้สึกเหมือนกำลังต่อสู้กับความไม่ยุติธรรมของราชสำนัก และระบายความไม่พอใจ ภายในในใจของพวกเขา อีกด้านหนึ่งซึ่งอยู่ไกลจากถังซาน ก็มีร่างหนึ่งกระโดดขึ้นและลงสู่สนามการแข่งขัน ราชามังกรดำหลีเจ้าเผิง เป็นชายวัยกลางคนใบหน้าของเขาไม่ได้หล่อเหลาแต่เขามีผิวที่เย็นชาและแข็งกร้าว ผมสั้นสีดำของเขาตั้งขึ้นเหมือนเข็มเหล็ก ดวงตาของเขามั่นคงและจิตวิญญาณของเขาก็มั่นคง มีรัศมีแห่งความเหนือกว่าบางอย่างอยู่ทั่วร่างกายของเขา ก่อนหน้านี้ถังซานไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งนี้มากนัก เพราะว่าทุกครั้งที่เขาได้เหมยกงเจอ จบเกมเขาก็จะออกจากสนามการประลองอย่างรวดเร็ว เมื่อเผชิญหน้ากับราชามังกรแห่งความมืดในเวลานี้ถังซานก็อดไม่ได้ที่จะพยักหน้าในใจ จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดเป็นจักรพรรดิคนแรกที่ถังซานได้ปะทะด้วย และในบรรดาจักรพรรดิปีศาจความแข็งแกร่งของเขานั้นค่อนข้างต่ำแม้แต่ถังซานยังรู้สึกว่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งดาบควรจะแข็งแกร่งกว่าเขาในตอนนี้ในตอนแรก เขาใช้พลังจิตของเขาเพื่อจุดชนวนจิตสำนึกของเขาเพื่อให้ได้พลังในระยะสั้นในการต่อสู้กับจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืด จักรพรรดิได้ประนีประนอมกับตัวเขาเองเพื่อช่วยชีวิตเขาดังนั้นเหมยกงจือจึงได้รับการสนับสนุนจากเขาในการรายงานตัวในการเป็นเจ้าเมือง จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดไม่ใช่สายเลือดที่อ่อนแอแต่ขาดเจตจำนงดังนั้นแม้ว่าเขาจะมีสายเลือดมังกรที่แข็งแกร่งและพรสวรรค์ในการฝึกฝนเขาก็ไม่สามารถติดอันดับหนึ่งในจักรพรรดิที่ดีที่สุดได้ แต่เมื่อเห็นหลี่เจ้าเผิง ราชามังกรแห่งความมืดอยู่ตรงหน้าถังซาน ก็ต้องมองไปที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความมืด ไม่ว่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความมืดจะเลวร้ายเพียงใด การเลือกทายาทก็ถือว่าดีทีเดียว เมื่อมองดูครั้งแรกหลี่เจ้าเผิง มีความมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยวมาก และชดเชยข้อบกพร่องของจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดได้ในระดับหนึ่งเห็นได้ชัดว่า นี่คือการตัดสินใจของจักรพรรดิปีศาจแห่งความมืด ที่รู้ปัญหาของตัวเองและตัดสินใจได้อย่างมั่นคง ลูกปัดแห่งหายนะนั้นมีความเสี่ยงต่อการถูกตีกลับ และผู้ที่ไม่แน่วแน่จะเสี่ยงต่อการถูกตีกลับมากที่สุด ไม่น่าแปลกใจเลยที่จักรพรรดิปีศาจแห่งความมืดกล้าที่จะปล่อยให้หลี่เจ้าเผิง ควบคุมสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ หัวใจของชายผู้นี้มั่นคงเพียงพอและด้วยเครื่องรางที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์มอบให้ เขาไม่น่าจะได้รับผลกระทบจากการตีกลับในช่วงเวลาสั้นๆ คราวนี้ผู้ตัดสินได้ลงมาจากท้องฟ้าแล้ว เนื่องจากแมตช์นี้เป็นการดวลกันระหว่างผู้ที่มีคะแนนสูงสุด ผู้ตัดสินในวันนี้จึงถือเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดเช่นกัน ถังซานเองก็ไม่รู้ว่าจักรพรรดิจะออกมาปกป้องเขาด้วยตนเองหรือไม่ แต่ในเวลานี้เขาไม่สามารถทำอะไรได้ เพียงแค่ร่วมกับหลี่เจ้าเผิง แสดงความเคารพต่อจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงมองไปที่พวกเขาทั้งสองและพูดเบาๆว่า เอาละเตรียมตัวได้ หลี่เจ้าเผิงโค้งคำนับ และในช่วงเวลาต่อมาคลื่นพลังประหลาดก็ถูกปลดปล่อยออกมาจากมัน ลูกปัดแห่งหายนะที่มีแสงและเงาดวงตา ก็ถูกพ่นออกมาจากปากของมันโดยตรง นี่คือลูกปัดแห่งหายนะ ซึ่งเปล่งแสงอันล้ำลึก แสงที่แปลกมาก บางครั้งเป็นสีน้ำเงินเข้ม บางครั้งก็เป็นสีดำ และสีจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามเฉดสีต่างๆ ไม่เพียงเท่านั้น ร่างกายของหลี่เจ้าเผิง ยังเต็มไปด้วยเกล็ดทันทีและเกล็ดหนาๆ ก็เปลี่ยนเป็นเกราะบนร่างกายของมันและในมือขวาของมัน ยังมีดาบสีดำสนิทอีกด้วย นี่เป็นอาวุธวิเศษไม่ต้องสงสัยเลยว่า นี่คืออาวุธวิเศษที่ทรงพลัง รัศมีสีม่วงเข้มแผ่กระจายออกมาจากใต้เท้าของเขาทำให้ครึ่งหนึ่งของสนามแข่งขันจมลงสู่ความมืดในทันที ในเสียงคำรามอันลึกของมังกร ด้านหลังหลี่เจ้าเผิงมีเงาจางๆของมังกรแห่งความมืด ขนาดใหญ่พุ่งเข้ามา เขาทุ่มสุดตัวเลย ราชามังกรแห่งความมืดหลี่เจ้าเผิงไม่ได้ผ่อนคลาย เนื่องจากคู่ต่อสู้ของเขาคือผู้นำของเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทอง ที่สูญเสียมังกรดุร้ายไปแล้ว เมื่อเห็นการปรากฏตัวของหลี่เจ้าเผิง ถังซานก็ถอนหายใจเบาๆ คว้ามือขวาของเขาและทันใดนั้น หอกมังกรแสงก็ตกลงบนฝ่ามือของเขา ภายใต้การใส่พลังชีวิตหอกมังกรแสงก็ระเบิดออกมาด้วยประกายอันเจิดจ้าและรัศมีอันสดใสก็แผ่ขยายออกไปอย่างกระทันหันสะท้อนให้เห็นร่างกายทั้งหมดของถังซานที่ปกคลุมไปด้วยรัศมีสีทองดูราวกับว่าเขาเป็นเทพแต่ทว่าหากพิจารณาจากรัศมีแล้วเห็นได้ชัดว่าอ่อนแอกว่าหลี่เจ้าเผิงมาก จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงมองดูการปรากฏตัวของถังซานในตอนนี้และอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วนี่เป็นไปไม่ได้จริงๆใช่ไหมเมื่อเขาได้รับเชิญให้มาเป็นผู้ตัดสินในเกมวันนี้เขายังต้องการดูว่าถังซานจะเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งได้อย่างไรหากไม่มีมังกรที่ดุร้ายด้วยเหตุผลบางอย่างเขาจึงรู้สึกเสมอว่าถังซานสามารถสร้างปาฏิหาริย์ต่อไปได้ เด็กหนุ่มเจ้าเล่ห์คนนี้มีความสามารถที่คนอื่นทำไม่ได้เสมอแต่เมื่อมองไปที่ถังซานที่กำลังถือหอกมังกรแสงอยู่ในขณะนี้ เขาก็รู้สึกชัดเจนว่าทักษะของเขานั้นไม่ดีนัก ซึ่งทำให้จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงผิดหวังและในขณะเดียวกันเขาก็อดไม่ได้ที่จะสงสัยบางอย่างในใจ เขาบ้าไปแล้วใช่ไหม เอาละเจ้าพร้อมแล้วหรือยังจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงถามอีกครั้ง หลี่เจ้าเผิงพยักหน้าอีกด้านหนึ่งถังซานก็พยักหน้าเช่นกันและยังยิ้มให้จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงอีกด้วย เอาละเริ่มเกมได้ แน่นอนว่าจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงไม่สามารถจงใจเข้าข้างได้เขาทำได้แค่ประกาศว่าเกมเริ่มต้นได้แล้วเท่านั้น พลังงานที่แยกสองฝ่ายออกจากการสลายไปในทันทีและจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงก็กลายร่างเป็นลำแสงและลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ราชามังกรแห่งความมืดหลี่เจ้าเผิงเคลื่อนไข่มุกแห่งหายนะไปตรงหน้าเขาโดยแทบจะไม่ลังเลเลยตอนนี้เขายังไม่มีอารมณ์ที่จะเป็นมิตรกับเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทอง ในความเป็นจริงสายพันธุ์มังกรแห่งความมืดก็เป็นสายพันธุ์ที่ต้องการพลังชีวิตน้อยที่สุดเช่นกันพวกเขาฝึกฝนเส้นทางแห่งความมืดและสนใจที่จะพากพลังชีวิตไปมากกว่า ไข่มุกแห่งโชคชะตาหรือไข่มุกแห่งหายนะระเบิดออกมาด้วยรัศมีสีน้ำเงินเข้มทันทีปกคลุมไปในทิศทางของถังซานพลังแห่งโชคชะตานี้มองไม่เห็นมันไม่ใช่การโจมตีทางกายภาพหรือการโจมตีด้วยพลังงานและมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นี่คือส่วนที่น่ากลัวที่สุดของไข่มุกแห่งโชคชะตาหรือไข่มุกแห่งหายนะ และในขณะนี้หอกมังกรแสงในมือของถังซานก็ยกขึ้นสูงไปหอกชี้ขึ้นสู่ท้องฟ้าในขณะนี้ น้ำทั้งแปดที่หลังของเขาตั้งขึ้น แสงสีน้ำเงินสีทองทั่วร่างกายของถังซานระเบิดออกมาอย่างกระทันหันและความรู้สึกอันเป็นพระเจ้าอันแรงกล้าก็ผลิบานออกมาจากตัวเขาเช่นกัน ด้านหลังถังซานแสงสีน้ำเงินสีทองและเงาเริ่มเบ่งบานขึ้นแทบจะในทันทีจากเท้าของเขาเถาวัลย์สีน้ำเงินงอกออกมาทีละต้นอย่างรากลงบนพื้นโดยตรง พลังงานชีวิตระเบิดออกมาเหมือนระเบิดและแสงสีน้ำเงินสีทองขนาดใหญ่และเงาปรากฏขึ้นด้านหลังเขาโดยตรง ความแปรปรวนของพลังงานชีวิตเสน่ห์โบราณที่แปลกประหลาดตามมาแสงสีน้ำเงินสีทองขนาดใหญ่และเงานั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากต้นไม้สีน้ำเงินสีทองที่ปรากฏขึ้นเมื่อถังซานใช้ความสามารถของเขาในทันใดนั้นต้นไม้ก็สูงขึ้นไปเป็นพันเมตรบรรยากาศอันสง่างามยังเหนือกว่าภูเขาแห่งราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสอีกด้วยบรรพบุรุษต้นไม้ใช่หรือไม่จักรพรรดิที่อยู่ที่นั่นไม่สามารถนั่งนิ่งได้พวกเขาเกือบทั้งหมดออกจากห้องรับรองของตนทันทีและลอยขึ้นไปในอากาศ นั่นไม่ใช่ลมหายใจอันแปลกประหลาดและกว้างใหญ่แห่งชีวิตซึ่งเป็นของบรรพบุรุษต้นไม้งั้นเหรอ ขณะนี้ความรู้สึกที่ลึกซึ้งที่สุดคือบุคคลที่แข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์คิงคองวชิระ ราชาปีศาจที่ยิ่งใหญ่ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ก็เคยประสบกับฉากที่บรรพบุรุษต้นไม้สังหารจักรพรรดิคิงคองวชิระมาแล้วดังนั้นเมื่อลมหายใจของบรรพบุรุษต้นไม้ปรากฏขึ้นอีกครั้งพวกเขาก็สั่นไหว ในตอนแรกถังซานนำบรรพบุรุษต้นไม้ ลงไปยังเมืองคิงคองวชิระเพื่อสังหารจักรพรรดิคิงคองวชิระ ในเวลานั้นหลังจากกลับไปที่ราชสำนักจักรพรรดิทำลายวิญญาณก็ได้พูดคุยในความรู้สึกของเขาในเวลานั้นมันเป็นพลังที่ถังซานหัวหน้าเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองซึ่งสามารถยืมมาจากบรรพบุรุษต้นไม้ควรจะถูกจำกัดข้อจำกัดนี้ส่วนใหญ่เกิดจากระยะทางและหลังจากนั้นถังซานก็ไม่เคยที่จะปลุกเร้าให้ร่างที่แท้จริงของบรรพบุรุษต้นไม้มาขณะนี้แม้ว่าร่างของบรรพบุรุษต้นไม้ที่ปรากฏบนเวทีการแข่งขันจะเป็นเพียงภาพลวงตามันไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนักแต่ลมหายใจของบรรพบุรุษต้นไม้นั้นก็มีอยู่จริง เขาจะสามารถปลุกพลังลมหายใจดั้งเดิมของบรรพบุรุษต้นไม้ในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสได้จริงงั้นเหรอแล้วจักรพรรดิจะไม่ตกตะลึงได้อย่างไร แต่ในช่วงเวลาถัดมาพวกเขาสัมผัสได้ว่าพลังงานชีวิตอันบริสุทธิ์และกว้างใหญ่ที่ไม่มีใครเทียบได้ซึ่งมีจังหวะของลมหายใจที่เก่าแก่มันไม่ได้ก่อตัวขึ้นอีกต่อไปแต่รวมตัวกันอย่างบ้าคลั่งไปทางหอกมังกรแสงในมือของถังซาน ในทันใดนั้นหอกมังกรแสงก็ระเบิดออกมาด้วยความสว่างไสวที่ไม่เคยมีมาก่อนและในแสงสีทองอันเจิดจ้าเสียงคำรามของมังกรอันเร่าร้อนก็ดังขึ้นร่างทั้งหมดของมังกรขาวถูกสร้างขึ้นเกือบจะในทันทีภายใต้แสงสีทองด้วยรัศมีอันเป็นพระเจ้าที่ไม่มีใครเทียบได้ความสว่างไสวที่พร่างพรายก็ปราทุขึ้น แสงสว่างบวกพลังชีวิตเท่ากับความเป็นพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อของทวีปนางฟ้าคืออะไร ศรัทธาคือพลังของสายเลือดแล้วรากฐานของพลังสายเลือดคืออะไรนั่นก็คือพลังงานชีวิตดังนั้นในโลกนี้เมื่อแสงและพลังชีวิตผสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับพระเจ้าที่เป็นของที่นี่ก็ปรากฏขึ้นบรรพบุรุษต้นไม้คือผู้ดำรงอยู่ซึ่งควบคุมแหล่งกำเนิดของชีวิตในทั้งโลกแม้ว่าจะมีเพียงร่องรอยของลมหายใจของเขาที่ฉีดเข้าไปในแสงหอกมังกรแสงก็ได้รับการหล่อเลี้ยงและเปล่งประกายด้วยความสว่างไสวที่ไม่เคยมีมาก่อนและอาวุธระดับเทพมังกรแสงก็ทะลุทะลวงสู่ระดับใหม่อย่างรุนแรงแม้ว่ามังกรยักษ์สีขาวจะเป็นเพียงภาพลวงตาแต่รัศมีความเป็นพระเจ้าที่เบ่งบานในเวลานี้ก็ทรงพลังอย่างมาก
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ